นี่คือกระท่อมปลายดอยหลังที่สอง ขนาดความกว้างอยู่ที่4เมตร25ถึง5เมตรและความยาวอยู่ที่10เมตร นะครับแบ่งเป็น2ส่วนก็คือห้องน้ำ ห้องนอน1ห้องนอน1ห้องน้ำ แล้วก็มีชานนั่งเล่นอยู่ ข้างหน้านี่คือโครงสร้างฐาน ข้างล่างนะครับ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ฐานข้างล่างก็คือเป็นฐานโครงสร้างเหล็กนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือ การเชื่อมต่อ เสากับ ฐานล่างนะครับพื้นลอยนะครับ เป็นพื้นชั้นลอย น่าจะปูด้วย แผ่นซีเมนต์บอร์ด หรือว่าแผ่นพื้นซีเมนต์นะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้เป็นทางบันไดขึ้น มองไปฝั่งนู้นก็จะเห็นวิวถนนแล้วก็ภูเขา แล้วมีพระอาทิตย์ตกด้วยครับ นะครับตอนเย็นเนี่ยสามารถที่จะมองจากหน้าต่างห้องนอนไปเห็นพระอาทิตย์ตกได้เลย นะครับมีบันไดขึ้นตรงนี้ ห้องนอนก็จะกว้างหน่อย นะครับตัวนี้ก็จะบุอย่างดีเพื่อ ไม่ให้เกิดความร้อน หรือว่าลดความร้อนเพราะว่าอยู่บนภูเขาเนี่ย แดดมันร้อนมากครับ ร้อนสุดๆเลย นะครับถ้าหนาวก็หนาวสุดๆถ้าร้อนก็ร้อนสุดๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้มีโฉนดนะครับมีโฉนด ยังเป็นป่าอยู่ครับป่าเราจะไม่ทำลายป่ามีแต่จะปลูกเพิ่ม มีไผ่รวกด้วย นะฮะส่วนตรงนี้ก็จะมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติม คอยดูใน ช่วงต่อไป